สวัสดีครับ ผมอาร์ทอซิ่งนะฮะ คันนี้ก็จบไปหนึ่งคันนะครับ กับ Mercedes-Benz CLS ห้าสิบสาม AMG นะฮะชุดท่อสูตร Euro Art Exhaust จูนเตสองนะฮะ คันนี้จูนที่ Dyno พิพันธ์สปีดนะครับ ก็แรงม้าออกมาที่อยู่ สี่ร้อยสามสิบสอง นะฮะ torque ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะฮะ อยู่ใน target ที่เราต้องการนะฮะ แรงสนุกป๊อปคอร์นมีกดเป็นมานะฮะ มี power band ให้ใช้ต่อเนื่องขับมันๆนะครับ ใครสนใจทำ CLS ห้าสิบสาม AMG อยากได้แบบเนี้ยมาอาร์ทท่อซิ่งได้เลยครับ เราจัดให้ได้เลยตามคอนเซปต์นะฮะ อันนี้ถ้าวัดมาที่เครื่องก็ห้าร้อยบวกนะครับ บอกไว้ก่อนเลยยังไงก็ได้ครับ สนใจมาที่เราครับ ช่วงนี้ฮอตฮอตครับ CLS เราทำกันแทบทุกวัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ท่อจูนอีกคันนะฮะ ก็สนใจมาอาร์ทท่อซิ่งครับ ขอบคุณครับ